เก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโชอุจิโคโตะ ร้านแรกตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข แปด
มาแถวอิชิกาวะก็ต้องมากินของอิชิกาวะใช่ไหม
ใช่
เพราะนั้นอันนี้เขาก็แบบนี้เป็นชาชู
ซื้อเพิ่มมาใช่ไหมพี่โอ
extra topping
คิดว่าน่าจะเหมือนที่เมืองไทยแหละเนาะ
อืม
แต่แซ่บกินแล้วนะ ที่มันเป็นแบบไม่ไหม้อะไม่ไหม้ติดกระทะเออตรงนั้นแบบอร่อยมาก
อืม สุดท้ายเราก็มาจบกันที่ไหนเอ่ย
hachiban ramen ค่ะ เป็นร้านที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ เพราะว่าเขามีสาขาที่เมืองไทยเนาะ ในญี่ปุ่นเนี่ย เราสองคนอยู่ญี่ปุ่นมาสิบปีนะคะ เราไม่เคย ไม่เคยหาร้านนี้เจอยกเว้นว่าจะมาในแถบจังหวัดอิชิกาวะนะคะ ถึงจะเจอ เพราะว่าเขามีต้นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดอิชิกาวะนะคะ ในเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็มา
ก็ต้องลอง
ใช่มาลองหน่อยอยากรู้ว่าเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ใช่
hachiban ramen หรือร้านราเมงหมายเลข แปด ที่เปิดตัวเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโชอุจิโคโตะ ร้านแรกตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข แปด ที่เมืองคางะในจังหวัดอิชิกาวะ ซึ่งร้านแรกมีที่นั่งเพียง ยี่สิบห้า ที่นั่ง ในแต่ละวันสามารถจำหน่ายราเมงได้ หนึ่งพันสามร้อย ชาม จุดเด่นที่ลูกค้าชื่นชอบก็คือ เป็นราเมงที่ใส่ผักลงไปด้วย น้ำซุปเข้มข้น เส้นเหนียวนุ่ม จนเป็นที่ชื่นชอบของคนญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน ราเมงฮาจิบัง มีสาขาในญี่ปุ่นกว่า หนึ่งร้อย สาขาค่ะ
มาแล้วนะคะสำหรับมื้อเย็นของเราในวันนี้ ร้านที่เพื่อนๆคุ้นเคยนะคะ hachiban ramen แต่พวกเราไม่ค่อยคุ้นเคยนะ เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นมาสิบปี แถวบ้านเราไม่มีนะ
ไม่กินครั้งแรกมั้งถ้าจำไม่ผิดครั้งที่สองอืม
ครั้งที่สองครั้งที่สองนะคะ ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมาสิบปี โอเค อันนี้ก็เขามีเมนูภาษาอังกฤษนะ ไม่รู้ว่ามือเมนูเหมือนที่เมืองไทยไหมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองกินราเมงเลขแปดนะคะ
มีคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม อันนี้ราเมงมะเขือเทศผักดู healthy อ่ะ
มีสารุ
อืม อันนี้เป็นพวกโซบะซารุโซบะเย็นนะคะซารุโซบะ green ซารุนี่คือ อ๋อ
อืม
น่าสนใจ
เรเมน
เรเมนนี่ก็คือเป็นราเมงเย็นสไตล์เกาหลี
เย็น มีชิมเกี๊ยวซ่าด้วย
เออ เอาไหมเอามาชิมไหมเพราะว่าย่านนี้เขาดังกุ้งเนาะ
อืม จริงด้วย
อันนี้อะไรอะ pork bone soup นี่คืออะไรทงคตสึเหรอ เออ อันนี้ก็น่ากิน ขอดูเซตเมนูได้ไหมคะ อ๋อฮาจิบังเซตนี่คืออันอย่าง อันนี้เป็นเมนู original เลยที่เมืองไทยก็มีนะ
อืม
เซต A ก็มีข้าวเพิ่ม เซต B ข้าวผัด เซต C มีไก่ อันนี้เลือกท็อปปิ้งเพิ่มอ่าโอเค อันนี้เป็นราเมงอย่างเดียว อ๋อ นี่มีทันตันเมนด้วย
อืมจริงเหรอ
ใช่ไหม spicy เนี่ย
ทาเละ
อันนี้ก็ทงคตสึ
อืม
อืม อันนี้ราเมงกับผัก อันนี้คาราเมน
คาราเมนเผ็ดเหรอ
อืม ไม่มีซุปไงเป็นเหมือนแบบ
อืม
ราเมงแห้งอะไรเงี้ย
กิน noodle
อ่า
spicy ราเมง
อันนี้คล้ายๆทันทันเออคล้ายๆทันตันเมนนะ
อันนี้เซซามิ อืม อืม roast pork อ๋อใส่ท็อปปิ้งได้
แล้วก็ท็อปปิ้งใช่ side menu มีอย่างเกี๊ยวซ่า ข้าวผัด อันนี้พวกของทอดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าว อันนี้แอลกอฮอล์ อันนี้ soft อ๋อ อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์
อืมไม่ได้แล้วหมด
โอเค หมดแล้ว
มาเป็นราเมงดีกว่า
เดี๋ยวให้พวกเราสั่งก่อนแล้วกันนะ
อืม
นี้เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในร้าน อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาเครื่องปรุงนะคะ เขาก็จะมี น้ำทะเลก็คือโชยุ น้ำส้มสายชู น้ำมันน้ำพริกเผา อันนี้เป็นเกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็อันนี้มีพริกป่น น่าจะเหมือนกับที่บ้านเราเนาะ ก็อันนี้ก็เป็น อ่า ตะเกียบกับไม้จิ้มฟันค่ะ
มาแถว ishikawa ก็ต้องมากินของอิชิกาวะใช่ไหม
ใช่
เพราะนั้นอันนี้เขาต้นกำเนิดที่อิชิกาวะใช่ไหม
ใช่ มี
จริงๆที่คานาซาวะใช่ไหม
ที่จังหวัดอิชิกาวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่เมืองอะไรก็ไม่แน่ใจ
เมืองอะไรไม่แน่ใจ
อ่าเราอยู่จังหวัดอิชิกาวะนะเดี๋ยวอปลุงจะชิมให้ดูนะครับ
อ่า ใช
はいありがとうอ่ะมาดูอปลุงชิมก่อน
่
นี่เป็นชาชู
ซื้อเพิ่มมาใช่ไหมพี่โอ
extra topping ชิมนะครับ
อันนี้ราเมงเผ็ด
จะบอกว่าตอนอยู่เมืองไทยอ่ะ
เออ
ก็เคยไปกินแค่สองสามครั้งเองนะ
อ่าฮะสาวแซ่บกินประจำเลย
อืม ก็เป็นร้านราเมงแรกๆในประเทศไทยก็ว่าได้นะ
ใช่
ใช้ได้อยู่
แต่ราคาที่เมืองไทยจะ จะถูกกว่านี้ไหม
อืม
รู้สึกจะไม่ค่อยแพงมาก
พอได้อยู่พอได้อยู่
แต่ที่เมืองไทยเขาก็ทำอร่อยนะ
อืม
เคยเคยมีเจ้านายญี่ปุ่นบอกว่ารสชาติเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยอะ เป็นไง
เส้นนุ่ม
เส้นนุ่มเนาะ
อืมไม่ถึงกับนุ่มมากแต่ว่า มันเล็กอ่ะ
อือหือ
เพราะผมเป็นคนชอบเส้นเล็กอยู่
อืม
ชิม
เป็นไงบ้าง
อืม ชิมชาชูหน่อยนะ
อืม
ไม่ถึงกับโดดเด่นแต่ว่าก็พอกินได้
อืม
ชาชูบาง
อ่าฮะ
เข้าเนื้อนิด
อือหือ
中に混ぜるチャーハンセットのチャーハンです。
ๆはい
はい
エビ餃子。
あ、はい、ありがとうございます。
こちら伝票置いておきます。
はい。
ありがとうございます。
วางน้ำตั้งอืม
อันนี้เป็นชาชูนะ
อือหือที่ซื้อเพิ่มป่ะคะ
ก็ อืมมันก็ จะว่าโดดเด่นก็ไม่โดดเด่นนะ พอพอจะกินได้นะครับ
พอกำแกรม
อืม โดยรวมอ่ะถือว่าใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดมาก
อือหือ
อันนี้เป็นปันซันเมนนะอาจจะไม่ได้ตัวเด็ดของเขานะ
อ่า
อ่าแล้วอันต่อไปคือ
นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่าของสาวแซ่บคืออะไรครับ
คือเส้นโซบะสีเขียวนะคะ เขาบอกว่าเป็นเมนู limited ของที่นี่นะ เราก็เลยลองสั่งแบบเซต แล้วก็มากับข้าวผัดนะคะ อันนี้เป็นไซส์ S นะ ซึ่งน้อยมากเลยไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้ก็เป็น เหมือนหมี่เย็นนะคะ
อืม
เมนูคล้ายๆที่เมืองไทยเนาะ
อ่าชิมให้ดูหน่อยครับ
ชิมเลยนะคะ เดี๋ยวขอใส่อันนี้ลงไปนิดนึง โอเค ชิมแล้วเนอะ ที่สั่งสั่งหมี่สีเขียวเพราะอะไรนะ นึกถึงหมี่หยก เอ็ม เค ที่นี่ไม่มี นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะหมี่เย็น คิดว่าน่าจะเหมือนที่เมืองไทยแหละเนาะ
อืม
แต่แซ่บกินแล้วนะ อืม อร่อยอ่ะ
อืม
เส้นอ่ะ มันไม่ใช่โซบะ แต่เส้นมันหนึบมากเลยอ่ะ แล้วก็ไอ้ซาลูเอ่อ ตัวซอสที่ดิปเนี่ยค่ะ มันมาแบบเย็นใช่ไหมคะ ตอนช่วงนี้อากาศร้อนนะ กินอันนี้คืออร่อยใช้ได้ เดี๋ยวสาวแซ่บจะกินข้าวผัดด้วยนะ จำได้ว่าข้าวผัดที่เนี่ยอร่อย กินแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เหมือนเขาไม่ไม่ได้ใช้คนผัด เป็นเครื่องผัดนะคะ เป็นเครื่องคั่วกระทะไป กินแล้วเด้อ พี่อบข้าวผัดอร่อย
อืม
มันจะมีแบบว่าช่วงที่มันเป็นแบบไม่ไหม้อะ ไม่ไหม้ติดกระทะอะ เออตรงนั้นแบบอร่อยมาก
อืม
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน เป็นเกี๊ยวซ่ากุ้งนะคะ ที่เมืองเนี้ย แถบแถบ ishikawa แถบแถบ เออเขาเรียกโนโตะเนาะ เขาจะดังเรื่องกุ้งกับปู เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยลองเกี๊ยวซ่ากุ้งนะคะ จะกินแบบไม่ไม่จิ้มอะไรเลย อยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ขอชิมก่อนนะ อืม ด้านในอ่ะ กุ้งคือกุ้งจริงๆนะ มันมีความเด้งอ่ะ เนื้อมันเด้งมากเลยพี่โอ๊ค
อืม
แล้วเขาก็แทรกมากับเป็นผัก แต่แซ่ไม่รู้ว่ามันผักอะไร อร่อยอร่อยใช้ได้ เดี๋ยวให้เราไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ